เราจะต้องเอาธรรมชาติที่เป็นตัวเราสองคนนี่แหละ
อืม
คุณรัชนีคุณดำนะหรือว่าคุณเขียวคุณแหล่ผมก็จะเอาความความแหล่ของคุณเนี่ย
เอาเอาจุดด้อยเพื่อนมาเล่น
มาเล่นจน
ซึ่งเราก็เต็มใจนะ
เพราะอะไรรู้ครับพอเล่นไปคนก็หมั่นไส้กำภู
เออ
เฮ้ยคุณทำไมชอบไปว่าเขา แต่ว่าที่ที่ทำให้เจอกันจริงๆนี่น่าจะเป็นจุดที่ เราจัดรายการวิทยุด้วยกัน
อืม
เนาะ เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้า ลูกทุ่งมหานคร
ค่ะ
ถือว่าแจ้งเกิดแต่ความจริงก่อนที่จะมาจัด เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้า ลูกทุ่งมหานครนะฮะเราสองคนเป็นนักข่าวภาคสนามก็จริงแต่ว่าผมจำได้เลยสมัยนั้นนะท่านรองชิดนรงค์เป็นรองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่อสมท
ค่ะ
ท่านก็เอ้ยเป็นผอ.สำนักข่าวไทยด้วยนะ
ใช่ค่ะ
ท่านผอ.สำนักข่าวไทยก็อยากจะให้เด็กๆนักข่าวสำนักข่าวไทยเนี่ย
อืม
พูดจาภาษาคนแล้วให้คนฟังรู้เรื่องให้ฝึกจัดรายการวิทยุ
อืม
ที่ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยจุดห้า
มันเป็นพื้นฐานการสื่อสารอย่างหนึ่ง
อืม
เพราะว่าเราเขียนเป็นละ เขียนเป็นจับประเด็นเป็น แต่เราพูดยังไม่เป็น
เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยจุดห้า นี่ถือว่าเหมือนเป็นโรงเรียนของพวกเราเลยนะครับเราก็จัดรายการผมจัดรายการด้านเศรษฐกิจด้านกีฬา
ดิฉันจัดรายการไอทีดึกๆหน่อยนะคะนอนดึก
คุณจะอะไร ไอที ตอนนี้อยู่มาวันดีคืนดีสมัยผอ.มิ่งขวัญแสงสุวรรณมาเป็นผอ.ใช่ไหม
ค่ะ
เขาก็ดึงเอาคลื่นวิทยุที่ให้สัมปทานเอกชนเนี่ย
อืม
อสมทมาทำเองแล้วแบ่งเป็นคลื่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 นไหนทำอะไรทำอะไร มีอยู่คลื่นหนึ่งก็คือ เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้า
ลูกทุ่งมหานคร
สมัยนั้นยังไม่มีชื่อว่าลูกทุ่งมหานคร
ลูกทุ่งอืม
เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้า เอกชนทำมาก่อนสมัยก็ตั้งชื่ออะไรอะผมจำไม่ได้
อืม ลูกทุ่งเอฟ เอ็ม
อ่าลูกทุ่ง เอฟ เอ็ม ใช่ไหม
อืม
พออสมทมาทำปั๊บนะครับผอ.คนแรกของ เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้า ลูกทุ่งมหานครก็คือ
คุณวาสุเลิศจัญญา
เอ่อคุณวาสุเลิศจัญญานี่แหละ เขาก็มาทำเป็นลูกทุ่งมหานคร
อืม
เป็นเป็นสถานีเพลงลูกทุ่งที่ แจ้งเกิดในมหานครในกรุงเทพมหานครเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเราคิดว่าเพลงลูกทุ่งคน
ต้องอยู่ต่างจังหวัดนะฮะ
ชนบทฟัง ตอนนี้จะเอาเพลงลูกทุ่งมาให้คนฟังในกทมเนี่ยเขาก็เรียกว่าเป็นลูกทุ่งมหานคร
ค่ะ
นะถ้าเราสุทธิชัยบุญนาคตอนนั้นดูคลื่นวิทยุอสมท ก็
เรียกคุณกำภูเข้าไป
อ่าเพราะว่าเขาเห็นว่าหน้าตาไอ้นี่ลูกทุ่ง
ค่ะจะให้ไปเป็นเกาหลีก็ไม่ใช่
นะครับ หนูดั้งแมบแมบเนี่ยใช่เลย
เขาคุยอะไรกันนะวันนั้น เออ นี่อยากรู้เนี่ยเขาคุยกันสองคนกับผู้บริหาร
เออ ใช่ครับ ก็คือบอกว่าอยากให้จัดรายการลูกทุ่ง เพราะว่าดูแล้วหน้าตาลูกทุ่งอะไรเงี้ยนะแล้วเป็นคนลูกทุ่งลูกทุ่ง
อืม
แต่ว่าอยากให้หาคู่
อืม
อยากให้หาคู่
ประหนึ่งว่าเป็นเท้าเงาะเลือกคู่นะคะ
ผมก็เลยเออ
ปกติในนิยายก็คือรจนาต้องเป็นฝ่ายเลือกคู่
อืม อืม
แต่นี่ให้เงาะเป็นเลือกคู่
ประมาณนั้นเงาะจะเรียกคู่เออจะเลือก
แล้ว เลือก รจนา
รจนาหรือพจมาน
อ่า <laughs> คนละเรื่อง
<laughs> หรือมาน
มา
นะฮะ
แล้วทำไมเลือกดิฉันล่ะคะ
ตอนนี้ก็เอ่อตอนแรกก็เขาก็ไม่ได้บอกว่าต้องเป็นหญิงหรือชาย
อืม
เราก็คิดเองว่าเออการจัดรายการเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยการจัดรายการคู่ตามหน้าปัดวิทยุอะไรเนี่ยมันไม่ค่อยมีนะส่วนใหญ่คนจัดเดี่ยวกันนะ
ใช่
อันนี้ย้อนไปเมื่อสิบหกปีที่แล้วนะครับของวงการการจัดรายการ
อืมโอ้โห ค่ะ
ผมก็คิดเองว่าเอ้ยถ้าเราเป็นคนฟังเนี่ย นะเราก็จะเห็นนะเวลาเราสังเกตดู ผู้หญิงชอบฟังผู้ชายผู้หญิงชอบตามศิลปินผู้ชาย
แล้วถ้าผู้ชายล่ะ
แต่ผู้ชายชอบ ผู้หญิง
อ๋อคุณจับโจทย์อย่างนี้เหรอ
พวกผู้ จับโจทย์ไม่ยากครับอันนี้ได้จากวิชาคาเฟ่ จริง
<laughs> เที่ยว
ไปเที่ยวคาเฟ่ส่วนใหญ่เป็นพ่อบ้านหนีไปเที่ยวตามคาเฟ่เพื่อไปคล้องมาลัย
แล้วก็ นักร้องผู้หญิง
นักร้องหญิง ผมไม่เห็นใครไปคล้องนักร้องชายสักคนหนึ่งทำนองเดียวกันครับถ้าหากว่าผู้หญิงไปเที่ยวคาเฟ่นะไปคล้องมาลัยนักร้องชาย
เออ อ๋อนี่คุณเป็นป๋าคาเฟ่มาก่อนเหรอ
ไม่ใช่
ฝั่งธนฝั่งธน
ไม่ใช่ป๋าคาเฟ
คาเฟ่เยอะมากฝั่งธนสมัยก่อน
่ อ่าแต่ผมก็ได้วิชาเขาเรียก
กว่าจะได้มาซื้อไปเท่าไหร่คะวิชานี้
หมดเยอะไม่ได้อะไรด้วยเออหมดเยอะนะฮะเนี่ยก็เราได้วิชานี้มาเออว่าเราได้จิตวิทยาแบบ
<laughs> ค่ะ อืมยังไงชายก็ชอบหญิงหญิงก็ชอบชาย
ว่าเออ มันเป็นอย่างนี้
อืม
แต่ไหนแต่ไรมา
สุดท้ายคุณก็เลยเลือก
เออ ก็เลยคิดว่ามันน่าจะต้องมีคู่เป็นผู้หญิงใช่ไหมเราก็เลยเอ๊ะมีอยู่วันหนึ่ง ขับรถกลับบ้านจัดรายการเสร็จเรียบร้อยขับรถกลับบ้านได้ยินเสียงผู้หญิงคนหนึ่ง
สวัสดีค่ะพบกับรัชนีสุทธิธรรมนะคะวันนี้เราก็นำเสนอเรื่องราวของเทคโนโลยีใหม่ๆก่อนนอนนะคะ
ประมาณนี้เลยใช่ไหม
ค่ะ
เสียงเวลาคุณจัดอันนี้ไม่ได้จัดดัดจริตนะ
โอ้โห
ไม่ไม่เสียงเสียงสมัยก่อนคุณจัดยังไงจัดไอทีอ่ะ
คือเวลาพูดในวิทยุจะพูดเบาๆเสียงมันก็จะหวาน
เออ เอ
เขาใช้คำว่าเห็นเห็นผู้บริหารของอสมท
อ ไม่ดีด้วยไม่ดี
หนึ่งไมค์ดีสองเขาบอกว่าเรามีหางเสียง
อืมอืม
หางเสียงเหมือนกับอ้อนๆน่ะ
เออเสียงหวาน
สวัสดีค่ะพี่กำภูพี่กำภูคะ
อันนี้ก็เรื่องจริงนะเพราะว่าคุณรัชนีเขาเป็นคนเสียงมีเสน่ห์นะฮะ
เออ เสน่ห์
อ่าเสียงมีเสน่ห์จริงๆว่าผมฟังไปก็มีความรู้สึกว่าเออเป็นผู้หญิงที่มีเสียงเสียงมีเสน่ห์
อืมอืมอืม
คือแรกๆพอมาจัดรายการคู่กันก็ก็มีนะที่ที่ต้องปรับตัว ผมกับเขาก็ชวนไปทานข้าว เอ่อชวนไปทานข้าวเสมือนหนึ่งว่าชายหนุ่มชวนสาวออกเดทอะไรประมาณนั้นนะฮะ
เป็นเป็นเวลาอาหารเช้าพอดี
ครับอืม
มาแต่เช้าอยู่แล้วเอาเลิกงานเอ้าจะไปกินข้าวกับใครล่ะยังไม่มีใครมาทำงานเลยแล้วก็เลยเดินหน้าสมทด้วยกันทุกวัน
ครับ ก็มี เอ่อ ก็มีเรื่องทำความเข้าใจกันนิดหน่อย
ค่ะ
เพราะว่าเราก็หนึ่งเราชวนเข้ามาใช่ไหม
อืม
อันที่สองเรามองว่าหญิงกับชายเหมือนหยินหยางจัดรายการคู่กันมันจะเข้ากันมากกว่า
อือฮึ ค่ะ
ใช่ไหมครับแต่ว่า เราก็สังเกตหน้าจอสมัยก่อน นะครับมีพิธีกรไปแย่งกันดังหน้าใหม่ มีที่พิธีกรไปแย่งกัน แย่งซีนกันหน้าจอโทรทัศน์เยอะแยะแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จ
อืม
เราบอกว่าการจัดรายการคู่ไม่ใช่ไปแสดงความเก่งหน้าปัดหรือว่าหน้าใหม่เพื่อแย่งกันดังหรือว่าแย่งกันดี คนหนึ่งอาจจะพูดเยอะอีกคนหนึ่งจะพูดน้อยแต่คนหนึ่งพูดน้อยคนหนึ่งพูดเยอะ แต่ไม่เป็นไรให้มันเหมือนกับเราเล่นดนตรีเป็นคณะไอ้นี่เล่นแซกโซโฟนไอ้นี่เล่นคีย์บอร์ดไอ้นี่เล่นกีตาร์
อืม อันนี้อันนี้อันนี้กีตาร์ค่ะไม่ใช่คีย์บอร์ด
อันนี้ อันนี้คีย์บอร์ด
ถ้าคีย์บอร์ดต้องอย่างนี้
อันนี้กีตาร์เข้าใจอะไรผิดเปล่า เออ
<laughs> จะตลกไปไหนเนี่ย
ครับ <laughs> นั่นแหละฮะ รวมๆแล้ววงเนี้ยเล่นดี
อืม
เล่นเพราะ คนดูเขาไม่บอกว่าเอ้ยมือกีตาร์มันเล่นเก่งฉันเลือกชอบมัน
อืมจูนกัน
อย่าไปห่วงว่าเวลาไปจัดรายการคู่กันเนี่ยคุณต้องพูดเท่าๆกันไอ้นี่พูดสิบคนนี้ต้องพูดสิบไอ้นี่พูดห้าคนนี้ต้องพูดห้า
อืม อืมอืมอืม
มันไม่มีสูตรสำเร็จแบบนั้นแต่ให้คุณประคับประคองซึ่งกันและกัน
ซึ่ง
แล้วก็เล่นกันไป
แล้วมันได้ผลด้วยนะ
อ่า
วิธีวิวิชาคาเฟ่ของคุณกำภูเนี่ยมันมันได้ผลบทบาทของใครก็ของมัน
อืม
เราเป็นบทบาทไม่รู้เราก็ไม่รู้อันนี้ผู้รู้ก็พูดไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบ่ง
หลายคนอาจจะ อาจจะทำรายการแล้วพยายามสร้างภาพของคู่หรือว่าของตัวเองให้มันดู ให้มันดูสวยดูดีอะไรต่างๆ
อืม
แต่สำหรับผมเมื่อ สิบหก ปีที่แล้วเราจัดรายการเราก็ให้โจทย์กันว่าเราจะต้องเอาธรรมชาติที่เป็นตัวเราสองคนนี่แหละ
อืม
คุณรัชนีคุณดำนะหรือว่าคุณเขียวคุณแหล่
<laughs>
คุณก็ ผมจะตีผมก็จะเอาความ
จริงเหรอ
ความแหล่ของคุณเนี่ย
เอาเอาจุดด้อยเพื่อนมาเล่น
อ่ามาเล่นจน
ซึ่งเราก็เต็มใจนะ
เพราะอะไรรู้ครับพอเล่นไปคนก็หมั่นไส้กำภู
เออ
เฮ้ยคุณทำไมชอบไปว่าเขา
อย่าให้เจอนะแต่กำภูมีคาบโทษด้วยนะ
อ่า แต่รู้ไหมครับว่าคนที่เขาเนี่ยบ่อยๆอ่ะ เขาดังคือเหมือนกลองกลองถ้าเราถนอมมันเราไม่ตีมันมันไม่ไม่ดังนะ
อืมอันนี้วิชาคาเฟ่อีกปะเนี่ย
เออ อ่ามันอยู่ในคาเฟ่หมดแต่ความจริงคือเราไม่ต้องการไปตีเขาหรอก
<laughs> อ่า
ไม่ต้องการไปเหยียดผิวไม่ต้องการไปอะไรแต่ว่าเจตนาใจจริงๆก็คือว่าล้อเล่นกันเหมือนชีวิตปกติเราล้อเล่นกัน
อืมอืม
เมื่อสิบหกปีที่แล้ว ก็ก็เป็นเรื่องธรรมชาติล้วนๆนะเวลาพูดเราก็พูดจากธรรมชาตินะไปหาหอยหาปูหากินเขียดกินกบอะไรชีวิตปกติของเราเนี่ย
ค่ะ อืม มันก็เลยเข้าถึงคนลูกทุ่ง
อืม
โอ้ย
โอ้ย นี่
เป็นยังไงมาทำไมไปไหนมาแล้วจะไปอะไรทำอะไรกับใครที่ไหนยังไงแล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้
ทีนี้พอมาเป็นทีวีที่แรกพี่กำภูเขาไปทำรายการข่าวค้นคนข่าวตอนนั้นผลิตร่วมกันกับทางอีกค่ายหนึ่งนะคะ
อืม อืม
อ่าทีนี้พอเขาทำไปสักพักเขาเริ่มมีชื่อเสียงไปต่างจังหวัดคนเห็นกำภูเขาก็ถามว่าคุณรัชนีไม่มาเหรอแต่คนไม่รู้จักรัชนี
อืม
ยุคนั้นใครก็ตามที่เดิน
คืออย่างนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมอธิบายใหม่
อ่าอ่าอ่า
ความจริงคนคนรู้จักรัชนีกำภูอยู่แล้วเพราะว่าฟังเสียงทุกเช้าตอนนั้นคุณดังแล้วมีชื่อเสียง
ค่ะ อืม แต่ไม่รู้จักหน้า
เพียงแต่ว่ารัชนีหน้าตาเป็นยังไง
อืม
คนไม่เคยเห็นหน้าเห็นแวบๆมีการรายงานข่าวผ่านภาคสนามบ้างอะไรบ้าง
ก็น้อยมาก
แต่โดยส่วนใหญ่คนต่างจังหวัดเนี่ยฟังวิทยุทุกเช้าใช่ไหมรู้จักรัชนีกำภูขึ้นใจบางที
ค่ะ
บางทีเห็นหน้านี่ยังไม่รู้จัก พอได้ยินเสียงเฮ้ย ใช่ปะเนี่ยกำภูรัชนีใช่ไหมอ่าสมัยเรายังไม่ได้ทำทีวี
อืม ค่ะ ทีนี้
นะฮะ
คนเริ่มรู้จักคุณกำภูตอนข่าวค้นคนข่าว ใครที่เดินคู่กับกำภูจะเป็นรัชนีหมดเลย
อ่า อืมใช่
แม้กระทั่งน้องทีมงานตัวอ้วนๆเดินผ่านไป
เออ
แล้วเขาจะชอบล้อเราว่า
เออน้องออนน้องออน
ล้อเราว่าอ้วนดำ แล้วน้องออนเขาก็เข้าเกณฑ์
เดินมาเฮ้ยคุณรัชนีหน้าตาเป็นอย่างนี้เหรอทำไมอ
เอออ้วนดำจริงๆเนาะอะไร
้วนดำอะไรเงี้ยนะครับ
จริงๆเราดำอย่างเดียวตอนนั้นก็
ปรากฏว่าไม่ใช่
ก็อวบนิดนึง แต่ว่าเราก็ลดลดลงมา
แต่ว่าพูดถึงว่าเราข้ามมาจากวิทยุมาทำทีวีเนี่ยต้องยอมรับว่าต้องปรับ
ยากค่ะ
เยอะในเรื่องของบุคลิกภาพวิธีการนำเสนอหน้าจอคน
เออ อืม อืม
คนฟังเสียงไม่พอยังต้องเห็นหน้าเราด้วย
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ผมเองก็มีประสบการณ์เรื่องการรายงานข่าวภาคสนามอยู่อยู่อยู่เยอะก่อนก่อนที่จะมาทำรายการหน้าจอจริงๆก็
อืม
ไปรายงานสดนะครับภาคสนามนู่นนี่นั่นก็ก็มีแต่ว่าเราก็ต้องปรับตัวเยอะปรับบุคลิกภาพปรับอะไรแต่ปรับอะไรก็แล้วแต่นะครับก็เอาแบบธรรมชาติบ้านเราของเรานี่แหละ
ค่ะ ค่ะ อ่า
นะครับที่สุดแล้วอ่ะต่อให้คุณปรับนะคุณจะ ทำยังไงก็สุดแท้แต่ถ้าถ้ามันไม่ได้มาจาก
ใจ
ความเป็นตัวตนของเราเอง
อืม อืม อืม
ยังไงมันก็ไม่เป็นที่จดจำ
อยู่ไม่นาน ค่ะ
นะครับ
การจับคู่ครั้งแรกก็คือรายการคัมภีร์วิถีรวย ที่มาทำทีวีด้วยกันจริงๆจังๆเลยนะ
อืม
คุณเขมทัศน์เนี่ยแกไปต่างจังหวัด แกไปเยี่ยมวิทยุใช่ไหมคะ
อืม
คนก็จะพูดถึงว่ากำภูรัชนี กำภูรัชนี แกรู้สึกว่ามันมีกระแส ก็เลยสร้างรายการขึ้นมารายการหนึ่งเกี่ยวกับเศรษฐกิจ แต่ว่าโจทย์ก็คือให้ความรู้คน
อยากเป็นเศรษฐีต้องมีคัมภีร์อะไรวิธีรวย
อืม วิธีรวยเอารวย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 เนี่ยนะ
สมัยก่อนก็ถือว่าเป็นรายการทีวีที่แจ้งเกิด
ค่ะ แล้วคนก็จำภาพความสนุกของเรานะคะ
นะครับ
เวลาออกพื้นที่หรือแม้เวลาอยู่ในสตูก็แล้วแต่ ก็เลยนั่นแหละค่ะ
เป็นจริงๆเป็นรายการเศรษฐกิจนะ
ภาพจำ อืม
โจทย์คือเศรษฐกิจแต่ว่าเป็นเศรษฐกิจชาวบ้านชาวบ้าน
อืม
ทำยังไงให้เอาเรื่องเงินเฟ้อเรื่องการทำมาหากินการทำมาค้าขายเนี่ยมาแปลเป็นรูปธรรมที่ชัดเจนแล้วก็ติดกับชาวบ้านนะเป็นโจทย์สมัยนั้นก็เลยมีเพลงลูกทุ่งไงแต่งเป็นเพลงลูกทุ่งอ่ะ
อืมอืมอืม ค่ะ ค่ะ
เอออยากเป็นเศรษฐี
เออ จำไม่ได้ละ
เออ
อยู่ด้วยกันประมาณหกปีนะ รายการนั้นน่ะแล้วหกเจ็ด
เจ็ดปี
ปีได้
อ่าหกเจ็ดปี
ก็เป็นที่รู้จัก
ครับ
ทีนี้ก็มีนโยบายเปลี่ยนอีกให้เราไปทำข่าวนะคะปัจจุบันรายการคัมภีร์วิถีรวยก็ยังอยู่ก็มีน้องๆมาทำแทน
มากขึ้น อืม
นี่ก็ยากเปลี่ยน character จากรายการ อ่า เขาเรียกอะไรนะ รายการบันเทิง กึ่งกึ่งบันเทิง กึ่งกึ่งเศรษฐกิจกลายไปเป็นข่าวเลย
อืม
ทีนี้ก็ character ข่าวเลย
ครับก็จะมีความหลากหลายมากขึ้นคือรายการคัมภีร์วิถีรวยสมัยนั้นเราต้องแปลเรื่องเศรษฐกิจให้เป็นเรื่องชาวบ้านปากท้องแต่ก็ดูแล้วได้ไอเดียเกิดความสนุกสนานนะฮะคนตามดูก็สนุกสนานที่ได้อาชีพนู่นนี่นั่นก็ตอบโจทย์สมัยนั้น
อืม ค่ะ
นะครับตอนนี้พอมาทำข่าวมันหลากหลายอรรถรสขึ้นเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ที่โซนเศรษฐกิจอย่างเดียว
อืม
ใช่ไหมฮะมีเรื่องอาชญากรรมมีเรื่องต่างประเทศ
อืม อืม
มีเรื่องการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องอะไรต่างๆก็ต้องครบถ้วนมากขึ้นแล้วก็เป็นรายการที่ใช้เวลาหมายถึงว่าเนื้อที่เนื้อหาของรายการใหญ่ขึ้นนะครับเป็นรายการข่าว
ค่ะ ค่ะ
เอาเรื่องการบริหารเวลาเนี่ยก็ก็จริงๆก็ต้องยอมรับเนาะ
ค่ะ
ว่าเราเป็นพิธีกรที่เป็นพิธีกรที่ให้เวลากับอสมท
ได้อย่างมันก็เสียอย่างอืม
เจ็ดวันครบพอดี
ใช่ แล้วก็ทุ่มเททุกรายการ
เจ็ดวันครบเลย ก็รายการนะฮะเช้าชวนคุย นะครับหรือก่อนหน้านั้นจะเป็นรายการอะไรก็แล้วแต่เป็นข่าวเช้าเนี่ยข่าวเช้านะครับ
หกโมงครึ่ง
ก่อนข่าวเช้าเนี่ยลูกทุ่งมหานครตื่นตีสี่ทุกวัน สิบหกปีนะตื่นตีสี่ทุกวัน
อืม
เออเราก็ไม่รู้ว่าเราทำได้หรือเปล่าแต่มานึกย้อนหลังเฮ้ยทำได้ไงว่าตื่นตีสี่ทุกวัน นะฮะเวลาที่เราได้นอนก็คือประมาณสี่ห้าทุ่มไปถึงประมาณตีสี่ครึ่ง มากน้อยนะฮะบริหารเวลาก็ก็ได้เท่านี้
ต้องนับเวลานอนเลยนะ
อ่าได้เท่านี้
ต้องนับให้ได้หกถึงแปด
อืม
ถ้าคุณจะนอนหก ถ้าคุณต้องตื่นตีสี่อย่างเงี้ย เราต้องนับถอยหลังมาเลย
อืม
สองทุ่ม สามทุ่มต้องนอนแล้ว เหมือนกับบังคับตัวเองให้หลับอ่ะ
ครับ
มัน มันต้องมีวินัยไม่งั้นนะ ตื่นขึ้นมามันจะโซโลเซเล มันจะไม่รู้เรื่อง
อืม
อ่า ลิ้นพันกันอย่างเงี้ยค่ะ มันต้องมีวินัย
เราก็ไม่รู้ว่าเราจะทำได้นานแค่ไหนแต่ว่า นับมาถึงตอนนี้ก็สิบหกปี
<laughs> ไม่นาน
ที่ทำได้นะครับตอนนี้ถามว่าเออแล้วเวลาทั้งหมดเรายังมี
ไม่นาน
outdoor อีกนะ
ใช่
outdoor เนี่ยเป็นภารกิจงานของอสมทที่ ที่อสมทไปทำกับลูกค้าเป็นพันธมิตรและกำภูรัชนีย์ต้อง
ทำกับลูกค้า
ออกไปถ่าย
อืม
พื้นที่ข้างนอกเราก็ต้องบริหารเวลานะครับบริหารว่าออกไปครั้งหนึ่งต้องได้หลายเทป สามสี่ เทปเพราะว่าเราไม่สามารถจะออกได้ทุกวี่ทุกวันนะครับ
อืม
อาจจะสองสัปดาห์ครั้งหนึ่งหนึ่งสัปดาห์ครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเราออกไป
ค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องงานก็ก็แน่นอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น ถามว่าแล้วเวลาไหน อยู่กับครอบครัว
อืม
นะครับอยู่กับพี่น้องก็ต้องยอมรับอะว่าเราก็
ก็น้อยหน่อย
มีเวลาน้อยมีเวลาส่วนตัวน้อย
อืม
จะทำอย่างเงี้ยเราก็ เราก็ เราก็จะต้องเสียพื้นที่
ค่ะ
เวลาส่วนตัว
ค่ะ
นะครับก็ให้กับงานซะเป็นส่วนใหญ่
ใช่ค่ะ แต่ความสนุกของ ของกำภูรัชนีย์ที่ทำงานเนี่ยก็คือมันได้คู่คิด เหมือนกับเรามีปัญหา ปัญหาที่บ้านก็คุยกับเขาได้
อืม
ปัญหากับเพื่อนก็คุยกับเราได้ กับเขาได้ปัญหาที่ทำงานก็คุยกับเขาได้
อืมอืม
คุยได้ทุกเรื่องจริงๆนะคะ
อืม แต่ว่าไม่ได้เรื่องสักเรื่องนะฮะคุยได้ทุกเรื่องแต่ไม่ได้เรื่องสักเรื่อง
คือเหมือนกับเราไม่ <laughs> แต่ได้คำปรึกษาดีมาอีกเรื่องนึง แค่ได้ระบายก็พอ
ครับ อืม
มันก็เหมือนกับ
วันนี้เห็นเป็นโถส้วมเหรอ
อะไรอย่างนั้นนะคะ
คุณเห็นผมผมเป็นโถส้วมเหรอ
กระโถนกระโถน
ออกระโถนฮะ
ดีกว่าโถส้วมหน่อยนึง
ครับ
มันก็เลยรู้ มี มีความรู้สึกว่ามันไม่ขาด เราไม่ได้ขาดอะ เราไม่ได้ขาด เอ่อ ความเป็นส่วนตัว เราอยากแต่งตัวอย่างเงี้ยพี่ดีไหม สีเนี้ยเหมาะไหม คุยกับเขาได้นะ
อืม
เขาเป็นเจ้าของแคตตาล็อกอะไรนะ
อืม ครับ
โลกสัตว์อะไรนะเลี้ยง <laughs> ก็ดูเขาแต่งตัวสิเขาเป็นคนที่ตามเทรนด์ทุกอย่าง
โลกสัตว์เลี้ยงอืม เออ ครับ เออ
บวชมาสิบปีก็จริงนะคะแต่ว่าอัปเดตเทรนด์เกาหลีมาหมดเลย
ครับ อืม
เนี่ยค่ะ คือเขาเป็นเหมือนกับ เขาตาม เขาทันสมัยอ่ะ คุณพี่กำภูก็ตับปรับตัวเก่ง
มันแล้วแต่ยุคสมัย
อืม
สมัยช่วงเนี้ยก็เทรนด์เกาหลีมาแรงเพราะว่าเอ่อเกาหลีเนี่ยเหมือนเขาใส่ ใส่เนื้อหามาในซีรีส์
อ๋อ
แล้วก็ขายไปทั่วโลกบ้านเราก็รับซีรีส์เกาหลีมาเต็มเลยนะครับทั้งเรื่องการแต่งกายแต่งหน้าทำผม
ค่ะ อืม
นะครับการเผลอๆการกินการอยู่ด้วยนะเนี่ยคนสมัยเนี้ยใช่ไหม
อืม อืม รับวัฒนธรรมเขาอืม
เออ สมัยก่อนสมัยก่อนก็อีกแนวนึง
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยมันก็แล้วแต่แต่ว่าก็เหมือนกับเป็น
อา
ผมก็ไม่ใช่คำตอบที่สูตรสำเร็จไม่ใช่ว่าให้คำแนะนำเขาแล้วเนี่ยคุณรัชนีเขาจะทำตามนะเขาก็เถียงนะเขามีเถียงนะ
<laughs>
เออแรงมาแรงไปนะก็มีถีบด้วยนะเอออะไรประมาณเอาไม่ถึงกับถีบนะแต่เขามีเถียงก็คือว่าแต่ก็การถกเถียงกันเป็นเรื่องปกติของคนที่ทำรายการแล้วก็
ไม่ถึงขนาดนั้น อา อืม
อยู่ด้วยกันค่อนข้างเยอะ
โอ้โฮ ทะเลาะกันแทบทุกวัน
บางคนก็บอกว่า มันอยู่ด้วยกันมากกว่าอยู่กับพ่อกับแม่อยู่กับบ้านกับช่องถูกไหม
อืม
เราใช้ชีวิตร่วมกันเนี่ยนะครับเอาละตื่นเช้าขึ้นมาเจอเจอกันก่อน
อืม ต้องเจอแล้ว
แล้วก็กว่าจะแจกกันเนี่ยก็น่าจะประมาณหลังสองทุ่มแล้ว
อืม